นี่นะจ๊ะครูผู้ใหญ่ว่านะ โครงการบวชล้านองค์นี่นะ เตรียมคิดไว้ได้เลย เอาสักล้านครอบครัว นี่นะแล้วกระจายบวชไปตามวัดต่างๆโอ้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะอย่างนี้นี่นะ นี่นะ เราทำได้ดีอย่างแน่นอนเลย เพราะเรายังมีชีวิตอยู่ เราเป็นลูกผู้ชาย ต้องรีบบวชตอนที่ บิดามารดา ท่านอยู่ครบ หรืออย่างน้อยก็ อยู่สักหนึ่งหรือแม้ท่านไม่อยู่เราก็บวชให้ได้ เพื่อตัวเราเองและก็อุทิศบุญไปให้ท่านด้วย จะช่วยปิดอบาย มหานรกให้ท่านเปิดประตูสวรรค์ให้ท่านด้วย จะเป็นการทดแทนพระคุณบิดามารดาที่ สูงส่งทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้เราก็ต้องเอาไปคิดกันก่อนเรายังไม่ทำตอนนี้แหละ แต่เรามีเวลาคิดไป คิดไปเรื่อยเลยแล้วลองหารือกันก่อน เพื่อเราจะได้ มีการเตรียมตัวไง ตั้งผังเราไปว่าเราจะบวชเราจะบวชอย่างนี้นะ หนูจะบวช เราจะบวช นี่นะ เราพูดกับพ่อแม่หนูจะบวช หนูอยากบวช ผมจะบวชครับ พูดอย่างนี้เลย ตอกย้ำทุกวันถ้าท่านมาอยู่แล้วเราไปหน้ารูปถ่ายท่าน ผมจะบวชผมจะบวชนี่ไง แล้วเราเตรียมเครื่องบวชไว้ อธิษฐานไปก่อนล่วงหน้าเลยนี่เนาะ จะบวชจะบวชจะบวชโปรเจกต์นี้มาเมื่อไหร่ผมจะบวช นั่นไง 30,000 วัดวัดละ35 องค์ ไม่เกิน40ญาติโยมเลี้ยงได้อย่างนี้เห็นไหมเราจะบวชอย่างมีความผาสุกเลย